เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนสิ เห็นว่ามันมี ทางขึ้นอยู่นะ แต่ไม่แน่ใจว่า เทอร์ฟิช ปลาแห้งทุกคน เนี่ย เหมือนปลาท่องโกบ้านเราอะแต่เขาไม่แล่นะ เมืองนี้ เพราะว่าปลามันเยอะ เขาไม่แล่ไอ้อย่างนี้นะเขาเอาแค่หัวแค่อะไรออกนะ หัวแล้วอย่างนี้เขาหย่อนหัวผูกหางขึ้น แล้วก็เอาไว้อย่างนั้นเลย อันนี้อะไร เครื่องตำหรืออะไรไม่รู้ นี่คืออะไรไม่รู้ โอ้ตาช่างตาช่างทุกคน <laughs> นะ เห็นไหม ตาช่างสมัยโบราณนะ มา เนี่ยที่เขาจะรู้ว่าช่าง มันจะหนักเท่าไหร่ เอาไอ้นั้นมา ใส่ตรงนั้นแล้วก็เอา เลื่อนในนั้นเอาเห็นไหม ตาช่าง นี่แบบนี้นะบ้านเราเราจำได้ แต่มันไม่ใหญ่ขนาดนี้ อันนี้คงเจอช่างเป็น หลายๆร้อยโลนะ ตอนสมัยเราเด็กๆอ่ะ เราเคยได้เห็น เขาชั่งมันชั่งข้าวกันนะ ของเก่าทั้งนั้น อันนี้ ซิกาทิน106เฮ้ย 1690ปี1690นี่คือ อะไรเนาะนี่เนาะ นี่เกสิตแต่เขาห้ามนั่งนะทุกคน มันเป็นโชว์เอาไว้โชว์แต่มันไม่รู้ เราไม่รู้ว่าอะไร แต่ถ้าเราจะยืนอ่านนี่มันก็นานนะ เดี๋ยววิดีโอจะยาวไป แล้วเราก็ไม่ขอ อ่านแล้วกันนี่ก็คือ รองเท้าสมัยนั้น โต๊ะนั่ง เขาไม่ให้จับนะ ที่สูบบุหรี่ นะ ห้ามจับเขาบอก ดูทุกคนเราได้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะ สวยมาก สูงขึ้นไปถึงหลังคา เมื่อก่อนแกทำเป็นไว้ไอ้นั่น เป็น ไม้นะ เป็นโรงไม้ เป็นทำบ้านเป็นหลังๆให้ อย่างใหญ่ เขาเพิ่งสร้างนี้ประมาณ ได้สัก3 หรือ 4 ปีถึงหรือยังไม่รู้ สร้างที่ให้อยู่เนี่ย ที่จริงอ่ะปิดไว้ไม่ได้ให้คนดูนะ ปิดแล้วก็เป็นโรงไม้เก่าๆคุมไว้ เราได้ข่าวแต่ว่ามีโบ๊ทอยู่ข้างใน แต่ไม่เคยเห็นตัว เราอยู่นี่20 กว่าปี เพิ่งจะเคยเห็นเมื่อ3 ปีที่แล้ว 2 หรือ 3 ปีที่แล้วเนี่ย เห็นโบ๊ทตัวเนี้ย เห็นเรือลำเนี้ย ได้ข่าวแต่ว่ามีเรืออยู่ข้างในนี้ แต่เขาไม่ได้ให้คนดูไงช่วงนั้นเขาปิดไว้ แต่สมัยเรามา แต่ตอนนั้นเราอายุ 23 ปี เราได้ข่าวว่ามีเรืออยู่ข้างบนนี้ อยู่ในบ้านร้างเนี่ย คือเป็นบ้านเก่าๆโทรมๆนะ ที่เขาทำไว้ เนี่ยเพิ่งจะมาทำให้เมื่อ 3-4 ปีย้อนหลังเนี่ย ถึงเปิดมาเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนดู คือสวยงามมาก แอบไปตั้งนานนะทุกคน อันนั้นคือนกนะ นกกาน้ำ ตัวใหญ่มาก ตัวเป็นๆก็มีนะทุกคน เราเคยเห็นแล้ว อยู่ฝั่งนู้น ฝั่งทะเลนะ เขาจะมุดลงไปหากินอาหารใต้น้ำ ตัวเท่าเป็ดบ้านเราอะ อันนี้อะไร เราคงไม่ได้ยืนอ่านให้ดูนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาว กว่าจะมาทำความเข้าใจแล้วสอบถามมัน พวกข้างล่างก็ คนขายบัตรขายตั๋ว ก็ไม่รู้เท่าไหร่ ความเป็นมาก็ไม่รู้เรื่อง อันนี้อะไร มีคนไปผ่าแล้วเรียบร้อย มีคนพยายามผ่าเล่น เรือลงเรือไป เป็นของเก่า สมัยสงครามแล้วมั้ง มีนักท่องเที่ยว อ๋อ นี่ข้างในเป็นอย่างนี้นะทุกคน เป็นอย่างนี้ มีนักท่องเที่ยวมาแค่คนเดียว นี่เขาให้เข้าไปไหมเราไม่รู้นะ เราไม่ได้ถาม นายเขาไม่ให้เข้านะ นี่เขาล็อกไว้ จริงปะ นี่ล็อกไว้จริงด้วย ไม่ให้เข้า ขนปลา ขน คงจะยัดปลาใส่เต็มนี่หมดแล้วเนาะ คงจะนอนข้างในนั้นอาจจะเป็นที่นอน ใหญ่นะทุกคน อันนี้นี่คือเราซูมให้เล็กนะ นี่เราซูมให้เล็กแล้วนะ ถ้าไม่งั้นมันจะไม่เห็น มันจะเป็นแบบเนี้ย ดูอะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งมันลำใหญ่มาก ข้างใต้นู้นเขาอาจจะนอนมานะ ที่อยู่ในเรือ มีมุม ฝั่งทางนู้นแล้วก็ฝั่งทางนี้ อุ๊ย เราตกใจมาก โอ้ ฝั่งตรงนี้ เรานึกว่าเราตกลงไป นี่มันเป็นพื้นไม่สม่ำเสมอ อุ้ย แบบวูบเลย หัวใจ เดี๋ยว อันนี้ อ๋อ นี่เป็นตู้เก็บของนะเนี่ย อันนั้นมันใกล้เกิน เนี่ย ใหญ่มาก เนี่ย นกกาน้ำไหม ตัวเท่าเป็ดบ้านเราอะ เป็ดเทพอะ เนี่ย จะลงไปหากิน เท้าเขาก็เหมือนนะทุกคน เหมือนเป็ดเนี่ย เห็นไหม เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เวลามองไป เนี่ยเขาจะจับอยู่โขดหินอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะกางปีกออกนะ เพราะเขาต้องผึ่งปีกเขาให้แห้งเวลาเขาลงไปหาอาหารข้างล่างแล้ว สมัยนั้นจะมีนกกาน้ำ สมัยนี้ก็ยังเหลืออยู่ อันนี้ก็เห็นไหม เป็นภาพ โอเค ก็จะ มันใหญ่จริงๆเนี่ยนี่วะ เดี๋ยวซูมให้เล็กเห็น ทั้งหมดเห็นไหม เสาทุกคนเนี่ย เสาเรือ เสากระโดงเรือเหรอที่เขาเรียก บันเริ่ม หนักมาก ไป เราพาลงแล้ว ดู อันนี้ข้างทะเลนะ เขาปิดม่านลงกลัว แสง ทำลายสีเรือ ทำลาย ข้าวของ อันนี้อะไร คาดว่าที่ใส่ไวน์สมัยนั้น <laughs> ใช่เปล่าไม่รู้ มีรูตรงนี้ด้วยเห็นไหม นะ ไม่รู้อะไร หาทางออกแล้ว น่ะ หมวก นะ เหลือแค่นั้น คนที่มีหมวกสมัยนั้นก็พวกราชวงศ์อะเนาะ สมัย ยุคเจริญ มีแต่คนรวยๆแล้วมีหมวก คนปกติก็ไม่มีอะ ไม่มีเงินซื้อ นี่ก็ปลาแห้งทุกคน เราก็ จะออกไปข้างนอกนี้เป็นร้านกาแฟนะ ซูมนิดหนึ่ง งาม โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปสั้นแป๊บหนึ่ง ค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้พามาเที่ยวนิดนึง บาย